รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
สวัสดีครับทุกท่านครับกำลังอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขนะครับในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับคนต้นเรื่องของเราในวันนี้เนี่ยได้คนใจบุญท่านหนึ่งเขียนเรื่องราวส่งมาบอกทางรายการบอกว่าต้องการความช่วยเหลือมากๆอยากให้เราเข้ามาช่วยเหลือคุณตาวัย 74 ปี ชื่อคุณตาเสน่ห์ครับคุณตาเสน่ห์นะครับทำอาชีพตากปลาครับตากปลาที่เราทานปลาแดดเดียวกันเนี่ยแหละครับผมรายได้เนี่ยตกวันหนึ่ง50 บาทถึง 80 บาทแล้วแต่ปลาน้อยปลามากไม่ได้มีงานทุกวันช่วงหน้าฝนก็ไม่สามารถตากปลาได้เพราะว่าตากปลาต้องอาศัยแดดช่วงหน้าฝนนี่คุณตาแทบจะไม่มีรายได้เลยแล้วก็ไม่ได้มีงานทุกวันบางวันมีบางวันไม่มีแล้วแต่เขาจะเอาปลามาให้หรือเปล่าที่สำคัญครับคุณตาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวครับในบ้านที่ใช้คำว่าทรุดโทรมและหลังเล็กมากๆและไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ชีวิตทุกวันนี้ลำบากมากๆครับผมสวัสดิการต่างๆคุณตาไม่มีเลยครับไม่มีแม้กระทั่งบัตรประชาชนตอนนี้ไม่สามารถไปทำธุรกรรมใดๆได้ทั้งนั้นวันนี้มาติดตามเรื่องราวของนักสู้หัวใจเพชรคุณตาเสน่ห์แห่งทุ่งบางบอนวัย 74 ปีได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ก็คือเห็นเขามานานแล้วแล้วก็สงสารที่เขาอยู่ตัวคนเดียว คือพี่ได้ดูรายการก็อยากให้รายการได้เข้ามาช่วยเหลือเขา ก็อยากให้ชีวิตเขาดีขึ้น บอกว่าเดี๋ยวจะมีรายการเข้ามาช่วยเหลือนะ แกก็ดีใจอะยิ้มขอบใจอะไรเงี้ยเหมือนได้ช่วยคนคนหนึ่งอะเนาะให้เขาได้ดีขึ้นให้เขาได้มีกินมีอยู่เขาแก่แล้วเงี้ยถ้ามีคนมาช่วยเงี้ยโหดีมาก
คุณป้าครับ บ้านตาเสน่ห์อยู่ไหนครับเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้นโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะรูปหล่อเนี่ย
ขอบคุณครับ
นั่นน่ะบ้านแก
ตาเสน่ห์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาท็อปเองครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตาทำอะไรครับเนี่ยตากปลาอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ตากปลาคนเดียวครับ
โอ้โหตากตั้งแต่กี่โมงแล้วครับตา
เช้าครับ8 โมงอ่ะ
8 โมงแดดออกพอดี
ครับ
ตากไปเรื่อยๆถึงกี่โมงครับคุณตา
ตากไปก็ประมาณ10 โมง
10 โมงก็เสร็จแล้วแล้วเรามาเก็บปลาอีกทีกี่โมงครับตาครับ
บ่ายโมงอ่ะ
บ่ายโมงเลย
บ่ายโมง2 โมง
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลานิล
อันนี้ปลานิล
นี่ปลาสลิด
อ๋อนี่ปลาสลิดปกติแล้วตากอยู่กี่ปลาบ้างครับมีปลานิลปลาสลิดแล้ว
ปลาดุกก็มี
แสดงว่าก็ตากอยู่หลายปลาอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
หลายฮะ
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเขาให้เงินคุณตาค่าตากนี่ยังไงครับเนี่ย
ถ้าปลาเยอะหน่อยมันก็60-70 บาท
ถ้าปลาเยอะหน่อย ประมาณ70 บาท ถ้าปลาน้อยล่ะครับ
50 บาท
50 บาท อันเนี้ยที่ตาทำอยู่เนี่ยเขาเรียกอะไรครับ
นี่ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวคือต้องแดดเดียวเท่านั้น8 โมงเช้าถึงบ่าย 2แล้วเก็บไปไหนครับ
ไปขายตลาด
เอาไปขายตลาดแล้วระหว่างช่วง8 โมงถึงบ่าย 2เนี่ยคุณตาต้องมากลับไหม
กลับเราต้องกลับอยู่เรื่อย
อ๋อแสดงว่าเราไม่ใช่มาตากทิ้งไว้แล้วเราจะไปทำอะไรก็ทำไม่ใช่
นี่ต้องกลับต้อง
เราต้องมาดูเลยว่าต้องกลับอยู่เรื่อยเลย
นี่ โตนั่งต้องเฝ้าเดี๋ยวแมวมา
นั่งเฝ้า อ๋อมีแมวด้วย
มี
มันมาคอยมาขโมยคือต้องนั่งเฝ้า
ต้องเอาเฝ้า
แล้วก็ต้องคอยกลับด้วยแล้วคุณตาดูยังไงว่ามันแห้งแล้วอ่ะ
นี่ อันนี้มันตึงนะ
ครับ
มันตึงเพราะอันนี้นะแล้วก็กลับข้างนี้
ดูให้มันตึง ถ้าผิวมันตึงแปลว่ามันแห้งแล้ว
กลับแล้ว
กลับได้แล้ว
กลับได้
กลับอยู่กี่รอบตา
กลับรอบเดียว
รอบเดียวพอปกติแล้วตาเนี่ยตากเยอะไหมเต็มนี่เลยไหมครับเต็มแค่นี่เลยไหม
นี่แผงหมดเนี่ย
หมดนี่เลยแผงนี้แผงนี้เต็มหมด แล้วอย่างเงี้ยช่วงหน้าเนี้ยครับมันบางวันผมเห็นฝนก็ตก แล้วปลามันต้องตากแดดถ้าฝนตกทำไงอะตา
ตกแล้วก็เก็บไปแช่น้ำแข็ง
พอฝนหยุดวันรุ่งขึ้นแดดออกค่อยตากใหม่
ตากพรุ่งนี้
ตากพรุ่งนี้ใหม่ถ้าฝนตกบ่อยเอาไปแช่พรุ่งนี้แปลว่าวันนี้ตาก็ไม่ได้ตังค์อะดิ
ไม่ได้
แล้วมันมีวันหยุดไหมตาต้องตากปลาทุกวันเลยไหม
ถ้าเขาหยุดเขาบอกว่าปลามันไม่มีเราก็หยุด
อ๋อคือจะหยุดไม่หยุดขึ้นอยู่กับเขาบอกว่าวันนี้ปลามีหรือไม่มีแต่ถ้าปลามีเราก็ทำงานไป
เราก็ทำ
แกก็มารับจ้างตากปลาเนี่ยแหละค่ะรับจ้างป้าตากปลาทุกวันแล้วแต่บางทีมีปลานิดเดียวก็ตากนิดเดียวก็บางทีมี2 แผง3 แผงก็ช่วยกันไม่ใช่แกตากคนเดียวนะคือช่วยกันวันไหนถ้ามีแดดแกก็ได้กินหน่อยถ้าไหนถ้าไม่มีแดดแกก็จะแย่หน่อยคือไม่มีรายได้ไม่มีปลาตากฝนตกก็จะเอาตังค์เนี่ยมาให้แกมั่ง40-50ให้แกไว้กิน
แล้ววันไหนที่มีปลาเนี่ยตาก็จะได้ตังค์อย่างน้อยๆ50 บาท มากหน่อยก็ 70-80 แล้วถ้าไม่มีปลาเลยอย่างที่ตาบอกตาจะเอาเงินที่ไหนกินนะ
บ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่งเอามาให้มาเอาแกงไปเขาให้แกงถุงนึงถุงข้าวอะไร
คนแถวนี้เอื้อเฟื้อเอามาให้
ได้อย่างไหนกินอย่างนั้น
ได้ยังไงกินอย่างนั้นนะครับตา
มันมีช่วงที่ไม่มีปลากับฝนตกจะตากไม่ได้ก็อาศัยแบบว่าเรามั่งเจ้าของปลาก็ให้มั่งอะไรเงี้ยก็สงสารนะคะสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเขาก็ไม่ใช่ญาติเราเราเห็นเขามานานแล้วเห็นตั้งแต่เราเด็กๆด้วยซ้ำ
ลำบากมากเลยเวลาจะกินอะไรก็บางคนเขาซื้อมาให้ทีเราก็ซื้อมาให้แกกินอย่างเงี้ยซื้อข้าววันไหนแกไม่สบายก็ลูกสาวก็เอายามาให้กินเวลาแกเป็นไข้อ่ะ
ผมได้ข่าวมาว่าคุณตาอาศัยอยู่คนเดียวด้วยเหรอครับ ผมขอเข้าไปดูบ้านคุณตาได้ไหม
ได้
อยากดูว่าคุณตาอยู่ยังไงอ่ะตาตากให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวเราตากเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูบ้านกัน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้ากอดเธอเอาไว้
ตอนนี้ผมอยู่ในเขตบางบอนนะอยู่เอกชัย 51 ครับซึ่งมันอยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็บ้านอยู่สภาพแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเกินไปนิดนึงผมก็ขอให้คุณผู้ชมทั้งหมดที่ดูอยู่กับผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำไมผมถึงอยากช่วยคุณตาเนี่ยครับคุณตาผมขออนุญาตเข้าไปดูบ้านหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคครับผมเวลาจะเดินก็ต้องเข้าไปอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ คือมันอยู่กับดินแล้วก็ขึ้นมาที่บ้านเลยแล้วก็เป็นผมใช้คำว่าถ้าคนจะไปคือกองขยะและนี่มันไม่เหมาะกับการเป็นที่เขาเรียกว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับอย่างตัวบ้านนะครับก็อย่างที่เห็นนะใช้มือตัวผมเองแล้วกันเป็นตัววัด เนี่ย ก็คือความกว้างของบ้านก็คือ เนี่ยสุดขอบบ้าน อีกแค่ ไม่ถึงฟุตอ่ะก็เนี่ยคือสิ่งที่คนนอนอยู่ ข้างในกว้างเท่ากันครับแล้วก็มีร่มในบ้านเพราะกันจากตรงนั้นที่เป็นร่องเวลาฝนตกพายุเข้าหรือลมพัดแรงๆเปียกครับใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะได้กลิ่นเหมือนผมก็คือความชื้นความหมักหมมกลิ่นความไม่สะอาดกลิ่นความที่เป็นห่วงเรื่องสุขลักษณะนะครับนี่ครับที่คุณลุงเสน่ห์เรียกว่าบ้าน มานานนับ10 กว่าปี ตาครับ บ้านหลังนี้มีน้ำไหม
ไม่มีครับ
ไฟล่ะครับ
ไม่มีครับ
ไฟฟ้าไม่มีเลยเหรอห้องน้ำล่ะตา
ไม่มี
ตาสามอย่างนี้เนี่ยมันรวมเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตเรานะแล้วตาอยู่ยังไงอ่ะ
ที่บ้านทำตา
บ้านที่ทำปลาบ้านที่เขาเอาปลามาให้เราทำใช่ไหมคือเวลาตาจะเข้าห้องน้ำอะไรก็ไปที่นู่นแสดงว่ากลางคืนก็คือไม่เข้าเลยห้องน้ำเพราะว่าต้องไปรบกวนเขาก็จะเข้าแต่ช่วงกลางวันใช่ไหมแล้วตาอาบน้ำที่นู่นเนี่ย
สองกระป๋องสามกระป๋อง
สองกระป๋องกระป๋องนึงก็คือเท่านี้ เท่านี้สองกระป๋อง อาบที่นู่นไหมหรือเอามาอาบที่นี่
อาบนู่น
อาบตรงนู้นเลย
แล้วก็อยู่แบบป๋อง
หิ้วมากระป๋องนึงเอาไว้ใช้ระหว่างวัน ใช่ไหม ตาเสน่ห์ไปอาบน้ำบ้านเขาไปเอาน้ำเขามาเขาคิดเงินไหม
ไม่คิด
ไม่คิดเลยเขาเอางานมาให้ตาด้วยแล้วก็ให้น้ำตาใช้ ฟรีๆ ถือว่าเขาดีเนาะ แล้วไฟฟ้าล่ะตา
ใช้เทียน
จุดเทียนในบ้านนี้อย่างเดียวเลยตานี่แทบจะเป็นยอดมนุษย์หนึ่งคนในกรุงเทพมหานครมั้งที่อยู่ได้ในกรุงเทพโดยไม่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสุดยอดเลยนะตาไม่ใช้ไฟฟ้าแต่เราอยู่ได้
แกลำบากเยอะเลยแกก็อยู่ตัวคนเดียวเนาะบ้านแกมาดูบ้านแกเห็นไหมบางทีผ้าห่มยังให้แกไปเลยผ้าห่มบางทีแกไม่สบายอ่ะให้ยาแกไปนะเอายาไปกินไปยาแก้กงแก้ไข้อ่ะบางทีแกไม่มีตังค์ซื้อ
อันนี้คือจานข้าว คุณตาอันนี้ก็ใส่กับ อันนี้คือหม้อหุงข้าว
บอย
ออกเรียกหม้ออวยทั้งหุงข้าวทั้งอุ่นแกง ทำทุกอย่างที่มันดำแบบนี้เพราะว่าตาใช้
ถ่าน
<laughs> เตานี้ใช่ไหม โอ้โหช่วงนี้ตา สายแคมปิ้งกำลังมาตานี่สุดยอดเลย ตาอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนละ
โอ้ย10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแต่ว่าแถวนี้ล่ะก่อนหน้าที่จะมาอยู่อ๋อแสดงว่ามีที่ก่อนหน้าอยู่ตรงนี้ด้วย อยู่ตรงไหนครับ
ข้างใน
ข้างในที่เราเห็นข้างหลังเป็นหมู่บ้านเนี่ยนะแต่ก่อนเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นสวน
เป็นสวนแล้วตาอยู่ข้างในสวนเนี่ยแหละครับ ถ้านับตั้งแต่ตอนอยู่ในสวนเลยกี่ปีแล้ว
40 ปี
ประมาณ40 ปีแปลว่าอะไรทำไมตาถึงขยับจากตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้
ที่มันเขาทำบ้านเขา
อ๋อผมเข้าใจแล้วแต่ก่อนเป็นสวนแล้วเขาก็เอามาทำบ้านจัดสรร ใช่ไหมเราก็เลยต้องขยับออกมา
เรียกมา
สมัยก่อนก็ทำกรรมกรทำก่อสร้างเนี่ยค่ะพอทำไปทำมาก็ทำไม่ไหวร่างกายก็ไม่ไหวประจวบกับที่เมียก็ทิ้งไปด้วยพอทิ้งไปป๊อปแกก็ไม่มีอาชีพอะไรไม่มีใครอ่ะจะอยู่ตัวเดียวตัวคนเดียวเงี้ยมานานนมแล้วหลายปีแล้วเห็นแกอยู่อย่างเงี้ย
แกแก่แล้วแกไม่มีลูกหลานช่วยเหลือเลยอ่ะไม่มีเลยแกตัวคนเดียวจริงๆภรรยาเลิกกับเขามาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะส่วนลูกก็น่าจะไปกับแม่ไม่ได้กลับมาหาเลย
แล้วสมัยแต่ก่อนตอนอยู่ข้างในตามีน้ำมีไฟใช้ไหม
คนอยู่ในมันมี
มีน้ำมีไฟใช้อยู่แล้วผมเห็นบ้านอื่นเนี่ยมีไฟใช้แล้วไม่ตาไม่ต่อไฟมาใช้สักหน่อยอะ
เขามีตังค์เขามีเงินนี่เขามีเงินกัน
อ๋อ
เขามีเงินกัน
ติดเรื่องเงิน ถ้าเราลากมาเราไม่มีเงินจ่ายเขา
เราไม่มีเราจะไปเงินที่ไหน
ใช่เราจะไปเอาเงินที่ไหนใช่ไหมก็เลยไม่มีซะเลยดีกว่า
ไม่มีซะเลยดีกว่า
ถ้าสมมุติมีคนจะมาทำให้ไฟสักพออยู่ไม่ต้องมีทีวีไม่ต้องมีตู้เย็นอะไรขนาดนั้นอะไฟสักหลอดสักดวงนึง
ถ้าดวงนึงนะโคตรสบายเลย
ถ้ามีไฟดวงหนึ่งจะโคตรสบายเลย แล้วน้ำล่ะน้ำถ้ามีน้ำมาก็ดีไหม
ดีแค่นั้นนะขอให้มีน้ำกินอยู่ในนี้
น้ำขอให้แค่มีน้ำกินก็พอ โอ้ยแต่ตาก็อยู่มาได้นะเป็น10 ปี
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
ถ้าสมมุติตาอยู่อย่างเงี้ย ผมเห็นเนี่ยเชื้อไฟทั้งนั้นเลยแล้วตาใช้เทียนจุดกลางค่ำกลางคืนนะมันไม่มีไฟไหม้ไม่กลัวไฟไหม้บ้างเหรอตา
นี่เสื้อเนี่ยมันไหม้ไงเราจุดแล้วเสื้อเราไปจี้กระเทียน
ไฟติดเสื้อ
ต้องเอาน้ำมาดับ
น้ำก็แทบจะไม่มีอยู่ยังเอาน้ำมาดับอีก
โอ้นี่ ของขวาเนี่ย
โอ้โหไหม้จริงๆด้วยนี่ ลุงใส่เสื้อไว้อย่างงี้นี่ ไหม้ขนาดนี้เลยไหม้เสื้อขึ้นมายันถึงตัว แต่คุณตาอายุเยอะแล้วเนอะปีนี้74ใช่ไหมครับคุณตาเสน่ห์ ตาใช้เทียนเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยฟืนไฟเทียนก็ต้องระวังนะตาเทียนเนี่ยแบบอยู่บ้านเขาเนี่ยจุดไหว้พระหูไหม้กันมาหลายหลังแล้วต้องระวังนะครับอยู่ตัวคนเดียว
แกก็เดินแกคนเดียวงอกแงกแงกอ่ะแกจะเตือนแกบางทีรถไฟมาบางทีรถไฟมาเห็นรีบตะโกนเรียกแกลงอย่าลงรถไฟมาลงแล้วบางทีนะหูจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้แก่แล้วเนาะ70 ฝ่าแล้วนี่ นั่นแหละ
ตอนนี้ถ้าอยากได้สุดๆเลยเนี่ยอยากได้อะไรเสื้อผ้าอยากได้ไหม
มียังมี
ยังมีอยู่อยากได้อาหารไหมครับ
ไม่มีเราก็อดไปงั้น
อดไปเวลาตาอดหิวไหม
มันชินแล้วอ่ะ
ชินกับการอดเหรอ
อืม
แต่ถามว่าหิวไหมถ้ามีกินก็ดี
อืม
อยากได้อาหารอะไรบ้างผมว่าอาหารแห้งไหมที่มันเก็บไว้ได้นานๆข้าวสารไหมข้าวสารเก็บไว้ซะหน่อยไหม มาม่าปลากระป๋องเก็บได้นานหน่อย
อืม
น้ำสะอาด
อืม
เนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญน้ำดื่มน้ำสะอาดเอาประมาณนี้นะตาเนอะโอเคไหมครับ
ครับ
หากมีบางวัน มันไม่เป็นดังหวัง ผิดพลั้งไปเสียทุกอย่าง หากเธอท้อ มองไม่เห็นทาง ให้รู้ว่ายังมีฉัน ส่งข่าวมา หากัน ตรงนี้มีคนห่วงใย
ที่แกเดือดร้อนมากๆก็คือแกไม่มีบัตรประชาชน อย่างน้อยถ้าแกมีบัตรตรงนี้บัตรประชาชนตรงนี้แกก็ยังได้รับสวัสดิการจากหลวงนิดๆหน่อยๆก็คือพยุงไปอ่ะแต่นี่ไม่มีบัตรเลยมันก็เหมือนกับไม่มีเลยอ่ะปิดหนทางรับเงินของแกหมดทุกทางเลยอ่ะ
ก็ไม่มีบัตรประชาชนมันตั้งแต่ถามกันแล้วก็บอกตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็เลยตกอยู่ในความลำบากอย่างนี้มาตลอดก็ห่วงแกตอนนี้ถ้าไปหาหมอก็หาไม่ได้ต้องซื้อยามากินเองทุกอย่างเลยค่ะอยากให้เขามีบัตรประชาชนค่ะ
เคสนี้เนี่ยนะครับทำรายการขอเพียงเขียนมา 6 ปีที่ผ่านมา คือเป็นบ้านที่หลังเล็กที่สุด แล้วก็เป็นบ้านที่ไม่เหมือนบ้านที่สุดแล้ว วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาตีแผ่เรื่องราวแบบนี้ชีวิตของคุณตาเสน่ห์นะครับผมสำหรับคุณตาที่มีหัวใจนักสู้มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามแกก็ยังทำงานอยู่แบบไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำวันนี้นะครับเราเลยเดินทางมาเจอคุณตาและรู้สึกว่านี่แหละครับคนที่มีหัวใจนักสู้แบบนี้ทางรายการขอเพียงเขียนมาอยากจะขอมอบเงินเป็นกำลังใจให้คุณตาเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทครับผม คุณตาครับได้เงิน 10,000 บาทรู้สึกยังไงบ้างครับตา
ดีใจครับ
ดีใจครับจะเก็บไว้ทำอะไรครับคุณตา
ไว้ซื้อข้าวกินครับ
ไม่ซื้อข้าวกินนะครับผมคุณตาครับชีวิตนี้เคยจับเงินเยอะสุดกี่บาทครับคุณตา
2,000
ประมาณสัก 2,000 อันนี้ 10,000 บาทครับคุณตา
ครับ
ให้คุณตาไว้เลยนะแต่ผมฝากไว้ที่ ใครดี
นี่ครับ
ใครครับใครฝากไว้ที่พี่นก ให้ฝากไว้ที่พี่นกนะหาย
เอาเลยครับ
เอาพี่ก่อนตา อันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดเป็นให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเงินจริงๆเดี๋ยวให้สำหรับใครนะครับที่ อยากจะสนับสนุนคุณตา อยากจะช่วยเหลือคุณตา อยากให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณตาดีขึ้น มีสุขลักษณะที่ดีขึ้น บ้านหรืออะไรก็ตามครับผม มีข้าวให้กินครบ3มื้อ ถึงแม้วันที่คุณตาจะไม่มีงานก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วถ้ามีงานคุณตาก็ทำงานอยู่ทุกวันครับ ส่งมาได้นะครับ ตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณตาเสน่ห์นะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เราเดินทางมาเจอนักสู้หัวใจเพชรแบบคุณตาเสน่ห์แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยมีอีกหลายต่อหลายคนเลยที่เราอยากจะช่วยเหลือ อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆ แบบนี้อยากจะแบ่งปัน อยากจะร่วมแชร์นะครับสามารถส่งมาที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 นะครับหรือว่าทาง Inbox เพจรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้อยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับไม่ใช่ญาติไม่ใช่ลูกยังเห็นค่ามาดูแล แล้วคนเป็นลูกแท้ๆจะเห็นคุณค่าพ่อแม่เมื่อไหร่ ขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมา วันนี้ผมและคุณตาเสน่ห์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ทุกวันอาทิตย์ เวลา 16:20 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 ครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ คุณตาบ๊ายบายหน่อยครับ
ตาขอบคุณทุกคน ที่มีน้ำใจให้ตา ตาพูดไม่ออกเลย วันนี้สุขสบาย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ปลาก็หาไม่ได้แล้วแรงเราก็มีทำยังไงอะอยู่สองคนตายายอะ
กินน้ำพริกเนี่ยต้มผัก
บ่อยไหม
มันก็เรื่อยเนี่ยแน่คนมันไม่มีอ่ะ
กินหมูนี่นานหรือยังครับ
ว้าย ไม่ต้องพูดนานแล้วโอ้หลายเดือนแล้ว 3-4 เดือนแล้วไม่เคยเจอหมูนี่หมู
ฮะ 3-4 เดือนไม่ได้กินหมูเลย
ก็ไก่ไม่เคยเจอเลยมันก็อยากแต่มันไม่มีตังค์เด้อ
เวลาฝนตกหนักๆน้ำรั่วลงมาไหมฮะ
ด้วยตรงข้างหน้ากันนอนไม่ได้หรอกมันรั่วเยอะบางทีไม่มีนะยายนะบาทยังไม่มีติดกระเป๋าเลยทนเอา